สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไมแต่ไม่ได้รักเหมือนเดิมแล้ว นี่คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณได้ยินกันบ่อยๆ จากปากของคนรักคนหนึ่งที่กำลังจะหมดใจต่ออีกคน และทุกครั้งคนที่ถูกทิ้งเอาไว้ ก็มักจะมีคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ว่าคุณผิดอะไร เพราะความรักไม่มีถูกหรือผิด ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด อาการหมดใจเป็นเหตุสังเกตได้นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน มันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะสวย รวย หรือเก่งแค่ไหน แล้วคุณก็ทำได้แค่สังเกตจากสัญญาณหมดใจเหล่านี้ ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ เพราะการใส่ใจมันแสดงถึงความจริงจังและจริงใจในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารกัน ผ่านทางโทรศัพท์ของคนสองคน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตที่สำคัญครับ หากวันหนึ่งข้อความของเขาเวลาตอบคุณมันสั้นลง อย่างเช่น อืม อ้อ อือ เค ก็เริ่มมาไหนจะตอบช้าทั้งๆที่เล่นมือถืออยู่ หรือแม้กระทั่งได้อ่านแล้วไม่ตอบ หรือลามไปจนถึงพฤติกรรมการคุยกันของคุณกับเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ก็ให้สังเกตได้เลยว่า นี่คือสัญญาณแรกๆของอาการหมดใจหรือเปล่า ต้องบอกก่อนเลยครับว่าไม่ได้กำลังชี้ทางให้คุณกลายเป็นคนที่ระแวงจนเกินไป แต่หากคุณเริ่มสงสัย นี่ก็คงเป็นจุดสังเกตแรกๆที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ ข้อที่สอง มือถือน่าสนใจกว่ามือที่จับ ใครๆก็ติดโทรศัพท์กันได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ก็ไม่ควรมาติดโทรศัพท์เวลาที่อยู่กับคนสำคัญ หรือเวลาสำคัญสำคัญที่ควรทำให้กับคนที่เรารัก เพราะมันแสดงถึงความไม่ใส่ใจในความรู้สึกของกันและกัน ไม่สนใจกัน ทีนี้คุณก็ต้องส่องเขาหน่อยนะครับ ว่าเขากำลังติดเกมในมือถือ หรือติดใครในมือถือกันแน่ครับ ข้อที่สาม อะไรที่เคยถูกอยู่ดีๆก็ผิดไปหมด หากคุณคิดว่าคุณทำตัวสม่ำเสมอมากพอตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้แล้วอยู่ดีๆ อะไรที่มันเคยโอเค แต่ตอนนี้เขาไม่โอเคกับสิ่งที่คุณเป็นอีกแล้ว แถมยังพร้อมที่จะหยิบมาเป็นประเด็นให้คุณต้องทะเลาะกันอีก มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนก็ได้ว่าเขาเริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอีกแล้ว และถ้ามันเป็นบางอย่างเรื่องที่คุณผิดพลาดและยอมรับได้ คุณก็ควรแก้ไขมันเพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณก็ควรคุยกันตรงๆได้แล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ครับ ข้อที่สี่ ความลับมากมาย มีอะไรไม่เคยบอก เคยพูดเคยเล่าให้ฟังตลอดว่าอยู่ไหนทำอะไรไปกับใครเป็นเรื่องปกติแต่อยู่ๆก็กลายเป็นแทบไม่ได้คุยกันหายไปทั้งวันแต่ไม่มีอะไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างเลยทักไปก็ไม่ค่อยตอบตอบทีหนึ่งก็นานแสนนานแถมยังทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเป็นใครก็อดน้อยใจไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับ ข้อที่ห้าไปไหนกับเพื่อนจนลืมให้เวลาของเรา มันคงแปลกจริงๆที่เมื่อก่อนอะไรๆก็เป็นคุณเสมอไม่ว่าจะเที่ยวจะกินข้าวอยากไปไหนก็ชวนคุณได้ตลอดแต่พอวันนี้คุณกลายเป็นคนที่ต้องชวนเขาแทนซึ่งนั่นก็ยังไม่แย่เท่าเวลาชวนไปไหนก็แสนจะยากเย็นไม่ค่อยอยากจะไปกับคุณนักหรอกแต่ก็เห็นไปไหนกับเพื่อนได้เสมอและเวลาของคุณก็เริ่มน้อยลงไปทุกทีซะอย่างนั้นครับ ข้อที่หกนี่คือตอนจบของคนไม่พูดกัน เจอกันทีก็ไม่มีเรื่องคุยไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีไม่มีเรื่องให้ปรึกษาเวลาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่อบอุ่นเหมือนเดิมเกิดเป็นความเงียบที่ไม่ใช่ความเงียบสงบแต่กลับเป็นความเงียบที่อยู่ด้วยกันก็ยังเหงาอยู่ดีและถ้าหากคุณเป็นคนพยายามชวนคุยอยู่ฝ่ายเดียวด้วยล่ะก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ข้อที่เจ็ดใครต่อใครก็ถามว่าระหว่างเราเกิดอะไร ความเหินห่างในความสัมพันธ์ของสองเราชัดเจนจนเป็นที่สังเกตของคนรอบข้างใครเจอก็ถามว่าแฟนไปไหนยังคบกันอยู่ไหมพวกคุณยังโอเคใช่ไหมส่วนคุณก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากยิ้มสู้กับคำถามนั้นไปเพราะคุณเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกอย่างยังปกติดีหรือเปล่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับเจ็ดอาการหมดใจเป็นเหตุสังเกตได้จากทุกข้อที่ได้กล่าวมาอยากจะบอกคุณสาวๆทุกคนว่าสิ่งที่นำเสนอเป็นเพียงแค่ทฤษฎีกว้างๆที่อาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนสิ่งที่น่าจะดีที่สุดก็คือคุณสาวๆต้องลองคิดดูว่าความเปลี่ยนแปลงของคู่คุณมีสัญญาณเตือนเหล่านี้หรือไม่เกิดจากอะไรแล้วคุณแก้ไขอะไรมันได้บ้างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเอาใจช่วยทุกคนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ